เรื่องเล่าผี Ghost Story
วัดร้าง สมการหลอน เขาว่ากันว่า ถ้าใครเดินลึกเข้าไปในป่าทางทิศตะวันตกของบ้านหนองคำ จะเจอกับวัดร้างสมิงพราย วัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งไว้จนทรุดโทรม ราวกับทั้งผืนป่าไม่อยากให้มันมีอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ชาวบ้านเล่าว่า วัดนี้ยังคงมีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่ เหมือนกำลังรอคนหลงเข้าไป แล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย คืนหนึ่ง ลมหนาวพัดแรงจนใบทุเรียนเทศแห้งปลิวว่อน บัวลาย เด็กชายวัยสิบสี่ปี เดินถือไฟฉายส่องทางบนถนนลูกรัง เขาตั้งใจจะไปตามหายายสี ผู้เป็นยายที่ออกไปเก็บเห็ดตั้งแต่บ่าย ยังไม่กลับมาเลยสักที และมีคนเห็นยายเดินหายเข้าป่าทางที่ว่ามีวัดร้างนั้นพอดี ระหว่างทาง เสียงจิ้งหรีดร้องระงม แต่แปลกตรงที่เสียงนกกลางคืนเงียบสงัดผิดปกติ ราวกับกำลังหลบอะไรบางอย่าง บัวลายกลืนน้ำลาย ฝีเท้าเริ่มช้าลง แต่ความเป็นห่วงก็ผลักให้เขาก้าวต่อไป เมื่อเข้ามาใกล้ป่า ลมกลับนิ่งสนิททันที เหมือนเวลาโดยรอบหยุดลง ไฟฉายในมือก็กระพริบวูบวาบ ทั้งที่แบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่สดๆ แล้วก็ได้ยินเสียงหนึ่ง หลาน หลานบัว ยายอยู่นี่เด้อ เสียงนั้นมาจากความมืดข้างหน้า แม้จะคล้ายเสียงยายสี แต่ฟังดูแหบแตกเหมือนพูดผ่านน้ำลึก บัวลายรีบเดินเร็วขึ้น ไม่กี่นาที เขาก็เห็นซากประตูวัดตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ไม้ผุจนเป็นรูพรุน เถาวัลย์เลื้อยปกคลุม เหมือนกำลังรัดมันเอาไว้ไม่ให้หลุดออกมา ภายในวัดนั้น เงียบ ชนิดที่แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองก็ยังได้ยินชัดเจน ขณะก้าวผ่านประตูเข้าไป ไฟฉายก็ดับสนิท ทว่าภายในความมืดนั้น เขากลับเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่กลางลานวัด ร่างผอมแห้ง หลังค่อม ศีรษะเอียงจนเกือบแตะบ่า มันค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ และสิ่งแรกที่บัวลายเห็นไม่ใช่หน้า แต่เป็นรอยยิ้มกว้างจนถึงหูของมัน บัว หลาน มาเอายายไปแน่บ่ เสียงนั้นไม่ได้พูดด้วยปาก แต่ดังขึ้นตรงหัวใจ เหมือนมีใครมากระซิบจากด้านหลังคอ บัวลายผงะถอยหลัง แต่ขาแข็งขยับไม่ได้ ร่างนั้นเริ่มเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทีละก้าว ท่ามกลางเสียงอะไรบางอย่างที่เริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง
เสียงเหมือนคนหลายสิบคนสวดมนต์ถอยหลัง ตะกุกตะกัก สลับเสียงหัวเราะแผ่วๆ แทรกเข้ามาเป็นระยะ แล้วสิ่งที่ทำให้บัวลายขนทั้งตัวลุกคือ เขาเห็นเงาดำอีกหลายร่างโผล่ขึ้นจากหลังเจดีย์ที่พังแล้ว ค่อยๆคลานลงมาช้าๆ เหมือนแมลงสาบนับสิบที่เพิ่งออกหากิน แต่แล้วร่างไม่มีหน้า มีแค่รูดำกลวงตรงกลางศีรษะ และต่างก็หันมามองเขา เสียงสวดถอยหลังนั้นดังกว่าเดิม ดังจนหูอื้อ และประตูวัดด้านหลังก็ปิดลงเองอย่างแรงจนฝุ่นฟุ้งกระจาย ในจังหวะที่บัวลายใจจะขาด เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังอยู่ในมุมลึกสุดของวัด เสียงของยายสีจริงๆ เสียงที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บัว หนีไปเด้อหลาน อย่าเข้าใกล้ มันบ่แม่นยาย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องสั้นๆ แล้วทุกอย่างกลับมาเงียบสนิท เหมือนเสียงไม่เคยมีอยู่จริง บัวลายหันไปยังอุโบสถร้างที่มืดมิด และถึงแม้หัวใจบอกให้หนี แต่ขาของเขากลับพาตัวเองก้าวเข้าไป เหมือนมีบางอย่างลากเขาให้เข้าใกล้ต้นเสียงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ประตูอุโบสถกำลังเปิดช้าๆ พร้อมกับลมเย็นจัดพัดออกมา ลมนั้นมีกลิ่นเหมือนศพที่ฝังมานาน ภายในมืดสนิท แต่มีมือเหี่ยวซีดคู่หนึ่ง เอื้อมออกมาช้าๆ ออกมาจากความมืดด้านใน เหมือนกำลังเรียกให้เขาเดินเข้าไปหา มือเหี่ยวซีดคู่นั้น ค้างอยู่ตรงกรอบประตูอุโบสถร้าง สั่นเล็กน้อย ราวกับปรารถนาให้บัวลายเดินเข้าไปหา ลมเย็นจัดที่พัดออกมาจากด้านในทำให้ผิวแขนของเขาขนชันจนเจ็บเหมือนเข็มจิ้ม บัวลายยกไฟฉายที่ดับอยู่ขึ้นมาเขย่าเฮือกหนึ่ง แล้วแสงก็กระพริบขึ้น ครั้งเดียว ก่อนจะติดแบบริบหรี่เหมือนใกล้หมดลม แสงนั้นส่องไปยังมือคู่นั้น เผยให้เห็นสิ่งที่บัวลายต้องเบิกตากว้าง นิ้วมือทั้งสิบ ยาวผิดมนุษย์ ยาวจนปลายโค้งงอเหมือนกิ่งไม้แห้ง และแต่ละข้อมีเศษผิวหนังลอกเป็นแผ่นๆ ราวกับถูกขูดด้วยของมีคมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
บัวลายถอยหลังหนึ่งก้าว แต่วินาทีนั้นเอง เสียงแกรกแกรกเบาๆ ก็ดังจากใต้พื้นอุโบสถ คล้ายเสียงอะไรสักอย่างกำลังเดินสี่ขาอยู่ด้านล่าง บัว หลาน เข้ามา ยายเจ็บ เจ็บหลายเด้อลูก เสียงที่ดังออกมาเหมือนยายสี แต่แตกพร่าและยานยืดเหมือนถูกบีบผ่านท่อเหล็กยาวๆ บัวลายกัดฟันแน่น ใจหนึ่งอยากกระโจนหนี แต่อีกใจกลับยังคิดถึงยายจริงๆ ที่อาจกำลังถูกขังอยู่ในนั้น เขาเรียกออกไปด้วยเสียงที่สั่น ยยาย ยายอยู่ไส ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงหอบหายใจแผ่วๆ ดังตอบกลับมาจากในความมืด พร้อมกับเสียงครืด ครืด เหมือนอะไรบางอย่างถูกลากอยู่ข้างใน ไฟฉายเริ่มดับวูบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีก่อนที่แสงจะดับสนิท บัวลายเห็นเงามืดบางอย่าง เคลื่อนตัดผ่านช่องประตู เงานั้นสูงกว่ายายสีเกือบสามเท่า แขนยาวจนลากผืน ท่อนคอมนุษย์ แต่ศีรษะกลับหมุนกลับหลังโดยไม่ได้ออกแรง
ทันใดนั้นเสียงกระแทกดังจุบใต้พื้นอุโบสถ แรงจนพื้นไม้เก่าๆสั่นสะเทือนเหมือนมีอะไรพุ่งชนจากข้างล่าง เสียงสวดมนต์ถอยหลังเริ่มดังอื้ออึงอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงหลายสิบเสียงผสมปนกัน บางเสียงเหมือนเด็ก บางเสียงเหมือนคนแก่ บางเสียงเหมือนสัตว์ที่ไม่ควรจะออกเสียงเป็นคำมนุษย์ได้ แล้วเงาที่สูงผิดปกตินั้น ค่อยๆก้มศีรษะเข้ามาใกล้ประตูมากขึ้น มากขึ้น จนบัวลายมองเห็นดวงตา ตาไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีดำ แต่เป็นโพรงว่างเปล่าที่มีควันสีคล้ำลอยวนอยู่ข้างใน เหมือนตาของคนที่ถูกขุดออกเหลือแต่ความว่างเปล่า มันสูดลมหายใจครั้งหนึ่ง ลมเย็นวาบพัดประทะหน้าของบัวลาย ตามมาด้วยกลิ่นเหม็นเน่าจนแทบอาเจียน บัว เจ้าคิดว่ากำลังเห็นหยังอยู่ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว เป็นเสียงยาย แต่ตอนนี้กลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆซ้อนกันหลายชั้น ก่อนที่บัวลายจะทันตอบ มือเหี่ยวซีดคู่เดิมก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ใช่ดึงเขาไป มันปัดไฟฉายในมือเขาตกลงพื้น จนดับลงอย่างสมบูรณ์ ความมืดสนิทกลืนกินทุกอย่าง และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างใบหูซ้าย ไกลจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจ ตามยายเข้ามา
เสียงกระซิบยังไม่ทันจบ บัวลายก็รู้สึกได้ถึง บางอย่างแตะหลังเท้า เหมือนปลายนิ้วเย็นเฉียบไต่ขึ้นมาตามส้นเท้าช้าๆ ไต่ขึ้นน่อง แล้วหยุดตรงเข่าเหมือนกำลังเลือกว่า จะปีนต่อ หรือดึงเขาให้ล้ม รอบตัวเขา จู่ๆก็มีเสียงหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน เสียงกระโดด เสียงคลาน เสียงเล็บขูดพื้นไม้ ดังมาจากทุกทิศ ทุกเงา ทุกช่องว่างของวัดร้างแห่งนี้ บัวลายตั้งใจจะวิ่งหนี แต่ยังไม่ทันก้าว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังต้นโพใหญ่ข้างอุโบสถ เป็นเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิง เสียงใส ๆ ที่สั่นราวกับกำลังกลัวตาย พี่อย่าทิ้งหนูเอาไว้ ช่วยหนูแน่เด้อ หนูหนีบ่ทัน มัน มันสิมาแล้ว เสียงนั้นทำให้บัวลายชะงัก เพราะเสียงเด็กไม่น่าเกี่ยวกับยายสี และไม่น่าเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้เลย แต่ความกลัวทำให้เขาต้องตัดสินใจ ระหว่าง เข้าอุโบสถตามเสียงยาย หรือเลี้ยวไปหลังต้นโพตามเสียงเด็ก ทว่ายังไม่ทันเลือก จู่ๆเงาทั้งวัดก็ขยับพร้อมกัน เหมือนถูกสั่งโดย อะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่า เสียงสวดถอยหลังหยุดลงทันที และตามด้วยเสียงหัวเราะต่ำๆหนึ่งเดียว ดังเหมือนมาจากใต้พิภพ พวกมันรอเจ้ามานานแล้วบัวลาย เสียงหัวเราะต่ำๆนั้นทำให้เลือดในกายบัวลายเย็นวาบ ร่างกายแข็งราวกับโดนจับตรึงอยู่กับพื้น สภาพรอบตัวมืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่ปลายเท้า มีเพียงเสียง เสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เสียงที่ฟังเหมือนดังจากทุกทิศ แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนดังมาจากข้างในหัวเขาเอง เด็กหญิงที่ร้องไห้อยู่หลังต้นโพยังคงปล่อยเสียงสะอื้นสั่นเครือแบบที่ฟังแล้วทำให้หัวใจห่อเหี่ยว ในขณะที่ภายในอุโบสถร้าง ก็มีเสียงยายสีเรียกซ้ำๆ เสียงที่หยานยืด แตกพร่า เหมือนผ่านคอที่ไม่ใช่ของมนุษย์ บัวลายกระพริบตาทีๆ พยายามตั้งสติ แล้วจู่ๆ เสียงฝีเท้าแผ่วๆ ก็เริ่มดังขึ้นจากเงามืดรอบตัว ทีละก้าว ทีละก้าว เหมือนมีอะไรหลายตัวกำลังล้อมเขาอยู่ ฝีเท้านั้นไม่ใช่เดิน แต่คล้ายการคลานด้วยมือและเท้าสลับกัน เล็บขูดพื้นไม้ดังแกรกๆ แสบแก้วหู บัวลายรวบรวมความกล้า ตะโกนออกไปอย่างสิ้นหวัง ไผอยู่ ออกมาเดี๋ยวนี้เด้อ เสียงฝีเท้าหยุดทันที ความเงียบเข้าปกคลุมทั่ววัดร้าง เงียบจนเหมือนไม่มีชีวิตสิ่งใดอยู่เลย แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นตรงหลังของเขา เป็นเสียงหายใจฝืดฟาดรดต้นคอ อุ่นและหนัก เหมือนใครสักคนยืนชิดแผ่นหลังจนแทบแนบตัวเขา
บัวลายตัวสั่น ค่อยๆหันหลังช้าๆ แต่ก่อนที่เขาจะหันได้ทัน มือซีดๆคู่หนึ่งก็คว้าหัวไหล่เขาไว้แน่น แรงจนเหมือนจะบิดกระดูกให้แตก นิ้วของมันเย็นเฉียบเหมือนเหล็กแช่แข็ง บัวลายร้องเบาๆ แต่เสียงนั้นหายวับไปในความมืด ราวกับถูกอะไรบางอย่างกลืนเสียงลงไปทันที มือที่จับเขาไว้เริ่มเคลื่อนลงมาที่แขน ไต่ช้าๆเหมือนแมลงที่กระดิกขา เล็บยาวขูดผิวจนแสบไปทั้งท่อนแขน อย่า อย่า อย่าดึงหนูไป มันอยู่หลังพี่เด้อ เสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้หนักขึ้น อยู่ตรงข้างต้นโพ เสียงดังชัดเจนจนแทบเห็นภาพว่าเด็กคนนั้นกำมือเสื้อแน่นด้วยความกลัว บัวลายกัดฟัน หันหน้าไปทางต้นโพ แต่ในความมืดนั้น เขามองเห็นเพียงเงาร่างเล็กๆนั่งกอดเข่าไหล่สั่นสะท้าน ทันใดนั้น เสียงเพดานไม้ข้างบนก็ส่งเสียงดัง กรอบ กรอบ ราวกับมีใครกำลังกระโดดจากคลื่สูงลงมา ขยับไปมาเหนือศีรษะเขาอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้น เงามืดจากภายในอุโบสถก็โผล่หน้ามาครึ่งหน้า หน้าเหี่ยวยาวผิดรูป เหมือนหนังถูกดึงจนตึง และดวงตาที่เป็นโพรงว่างเปล่าก็จ้องเขาอย่างไม่กระพริบ มันพูดอีกครั้ง แต่เสียงไม่ใช่เสียงยายสีอีกแล้ว เป็นเสียงต่ำของผู้ชายหลายคนรวมกัน เหมือนเสียงจากใต้หลุมศพ เข้ามา บัวลาย เจ้าถูกเลือกแล้ว
ประตูอุโบสถเปิดออกเองช้าๆ บานไม้ขัดกันดังเอียด จนฝุ่นปลิวเป็นวง กลิ่นเหม็นโคตรประทะหน้า คล้ายกลิ่นเนื้อเน่าที่แฉะด้วยหนอน บัวลายหายใจติดขัด ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกทางคอ เขาต้องตัดสินใจ ไปช่วยเด็กหญิงที่อยู่หลังต้นโพ หรือก้าวเข้าไปในอุโบสถเพื่อหายายสี แต่ไม่ทันที่เขาจะเลือก พื้นไม้ใต้เท้าก็ยุบวูบลงไป บัวลายร้องลั่น ร่างของเขาถูกดูดลงไปในช่องมืดดำใต้พื้นวัด เหมือนมีมือนับไม่ถ้วนฉุดข้อเท้าและน่องเขาไว้ เสียงกระซิบดังระงมรอบตัว หลายเสียงซ้อนกันจนแยกไม่ออกว่าใครพูดอะไร ลงมา ลงมา อยู่กับพวกเฮา เลือดเด็ก หอมแท้ได้ลูก บ่ต้องกลับออกไปดอก บัวลายคว้านพื้นไม้ไว้เต็มแรง นิ้วมือสั่นจนแทบหลุดจากร่องไม้ แต่แรงที่ดึงขาของเขาลงข้างล่างนั้น รุนแรงเหมือนฝูงคนสิบคนกำลังฉุดพร้อมกัน
แล้วในเงามืดด้านล่าง เขาเห็นดวงตาสีแดงหลายคู่ ลอยขึ้นมาจากความลึก ดวงตาที่ไม่ใช่ของคน แต่เหมือนสัตว์ที่หิวโหยจนเลือดกระหาย เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงเงียบลงทันทีราวกับถูกปิดปาก เหลือไว้เพียงเงาที่สั่นอยู่ข้างต้นโพไม่ไหวติง ในขณะที่เงาบนเพดาน ค่อยๆห้อยหัวลงมาใกล้หัวเขาเรื่อยๆ จนได้กลิ่นลมหายใจเน่าเหม็นชัดเจน วัวลายกำลังจะถูกดึงลงสู่ความมืดสนิทใต้พื้น ในจังหวะสุดท้าย เขาตะโกนสุดเสียง ยาย ช่วยบัวหน่อยเด้อ ยาย ทันใดนั้นเอง วัดทั้งวัดสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เงามืดทุกตัวหยุดนิ่ง และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่บัวลายรู้จักดีที่สุด เสียงยายสี ตัวจริง บัว หลานเอ้ย ว่าต้องฟังมัน หนี หนีเดี๋ยวนี้ เสียงดังมาจากทิศที่ไม่มีอะไรอยู่เลย ทิศที่ควรจะว่างเปล่า บัวลายชะงัก แล้วบางอย่างก็ปรากฏขึ้นตรงนั้น
เงามืดทุกตัวนิ่งค้างเหมือนรูปปั้น เสียงยายสีตัวจริงที่ดังมาจากทิศว่างเปล่านั้น ก้องกังวาน ชัดเจน และเต็มไปด้วยความตื่นกลัว ไม่ใช่เสียงหลอก ไม่ใช่เสียงปลอม แต่เป็นเสียงที่บัวลายเติบโตมาด้วยตลอดชีวิต บัว อย่าฟังมันเด้อหลาน หลบไปทางโผใหญ่ทันทีที่เสียงนั้นดังจบ พื้นไม้ใต้เท้าบัวลายหยุดดึงอย่างฉับพลัน ราวกับมือทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความมืดหยุบๆอยู่ตรงพื้นด้านล่าง เหมือนโพรงสัตว์ที่ยังไม่ยอมปิดสนิท บัวลายดึงตัวขึ้นมาเต็มแรง ลุกวิ่งพรวดไปทางต้นโพทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่เมื่อไปถึงต้นโพ เด็กผู้หญิงที่เคยร้องไห้อยู่เมื่อครู่ หายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเล็บเล็กๆ ขูดพื้น ลากเป็นเส้นยาวเข้าไปในเงามืด เหมือนถูกลากหายไปต่อหน้าต่อตา บัว หลานเอ้ย เสียงยายดังใกล้ขึ้น แต่ครั้งนี้มาจากบนต้นโพ บัวลายเงยหน้าขึ้นมอง และภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายแทบแข็งตัว
ยายสีถูกมัดด้วยเถาวัลย์ดำสนิท แขวนไว้บนกิ่งใหญ่สูงราวสามเมตร ผมยายรุงรังเปื้อนดิน ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน บัว อย่าอยู่ตรงนี้เด้อ รีบหนีไปก่อน บ่หนีดอกยาย เดี๋ยวผมช่วย บัวลายคว้าไม้แถวนั้นเตรียมปีนขึ้นไป แต่ก่อนจะปีนได้ก้าวแรก เงาบางอย่างก็ร่วงลงมาจากกิ่งต้นโพ เสียงกระแทกพื้นตุบ แรงจนฝุ่นฟุ้งกระจายเป็นวง มันคือเงายักษ์ที่เคยเรียกเสียงยายหลอกเขาได้อุโบสถ มันยืนขวางอยู่ตรงหน้า ร่างสูงแห้ม หัวบิดกลับหลัง แขนยาวลากพื้น นบเล็บยาวเหมือนมีดโค้งสี่เล่มในมือเดียว โพรงตาที่มีควันสีคล้ำลอยออกมา จับจ้องเขาอย่างจาบจ้วง เสียงต่ำหลายสิบเสียงซ้อนกันดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนแผดร้องจากนรก บัวลายบ่มีไผช่วยเจ้าได้แล้ว คืนนี้ต้องมีคนอยู่แทน บัวลายสั่นทั้งตัว แต่ยังยืนกำไม้อยู่ในมือแน่น กัดฟันพูดด้วยเสียงที่สั่นจนแทบไม่เป็นคำ ไปเอาไผก็ได้ แต่บ่ใช่ยายของผม เงานั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะแตกพราเหมือนคนหลายคนถูกบังคับให้หัวเราะในลำคอ ยายของเจ้าเป็นคนปล่อยพวกเขาออกมาก่อนเด้อลูกชาย คำพูดนั้นทำให้บัวลายชะงัก ใจร่วงวูบเหมือนตกจากที่สูง หลอก เจ้าโกหก บ่ได้โกหก ยายของเจ้าเคยเป็นคนดูแลวัดนี้ แต่เขาเปิดทางผิด ปลดตราที่ผนึกพวกเฮาไว้ออก พวกเฮาเลยออกมาได้ แล้วก็ต้องมีผู้เฝ้าใหม่แทน เงาโน้มตัวลง ระยะห่างระหว่างมันกับบัวลายเหลือเพียงหนึ่งก้าว ขนเฝ้าใหม่ก็คือเจ้า บัวลายถอยหลังหนึ่งก้าวแต่ติดรากไม้ใหญ่ของต้นโพ ในวินาทีนั้น เงาเหี่ยวยาวๆก็พุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วเหมือนสัตว์ป่า แต่ก่อนที่มันจะถึงตัว แสงสีทองสว่างวาบขึ้นจากกิ่งโพด้านบน เหมือนฟ้าผ่าแตกแสง แรงจนทุกเงากรีดร้องลั่นราวกับถูกเผา บัวลายยกแขนขึ้นบังหน้า เมื่อแสงจางลง เขาเห็นยายสียืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ไม่มีเถาวัลย์ไม่มีอะไรพันร่าง ยายหน้าอิดโรย เหนื่อยหอบ แต่ยังยืนไหว ในมือยายมีเชือกผ้ายาวผืนหนึ่ง ผ้ายันเก่า สีหม่นและขาดรุ่งริ่น ยายกระซิบ หลานเอ๋ย ยายเคยเผลอทำผิด ยายสิแก้เองเด้อ ยายพนมมือขึ้น แล้วพูดบทสวดอะไรบางอย่างที่บัวลายไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงสวดนั้นสั่น แต่ชัดเจน และทุกคำทำให้เงารอบวัดขดตัวเหมือนโดนน้ำร้อนลวก
เงายักษ์แผดเสียงก้อง เสียงดังจนใบไม้สั่นไหว มันพุ่งใส่ยายสีเต็มแรง บัวลายร้อง ยาย ระวัง แต่ยายเดินตรงเข้าไปต้านมัน ค่อยๆ คลี่ผ้ายันออกตรงหน้าเงานั้น แล้วตะโกนสุดเสียง กลับไป เจ้าอยู่บ่ครบพันปี ยังบ่ถึงเวลาสิออกมา เกิดเสียงเหมือนลมพายุพัดย้อนกลับ ผืนดินสั่นสะเทือน เงายักษ์ถูกแรงบางอย่าง ดูดกลับเข้าไปในโพรงใต้พื้น ร้องโหยหวนเหมือนกำลังถูกฉีกกระชากจากโลกนี้กลับสู่อีกโลกหนึ่ง ทุกเงาในวัดถูกดูดกลับตามไป เสียงกรีดร้องหลายสิบเสียงดังประสาน ก่อนจะเงียบลงในพริบตา ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และกลิ่นเลือดจางๆลอยในอากาศ ทันทีที่ทุกอย่างสงบ ยายสีทรุดลงกับพื้น ผ้ายันหลุดจากมือ ปลิวไปตามลมที่เพิ่งพัดกลับมา บัวลายรีบประคองยาย ยาย ยายเป็นหยังบ่ ยายลูบหัวหลานเบาๆ ยายบ่เป็นหยังดอกลูก เพียงแต่เจ้าต้องสัญญาเด้อ อย่าให้ไผเข้ามาที่นี่อีก บัวลายพยักหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด ก่อนที่เขาจะพูดอะไรได้อีก ลมเย็นก็พัดแรงจนผงะ ต้นโพสั่นไหวเหมือนมีคนเขย่า แล้วเสียงบางอย่างก็ดังมาจากใต้พื้น เสียงกระซิบแผ่วๆ แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ฟังออกชัด พวกเฮาสิกลับมาเมื่อถึงเวลา และเสียงนั้นก็เงียบหายไป ทั่ววัดกลับมาสงบ เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น ในความเงียบงันนั้น ยายสีพูดช้าๆด้วยเสียงแหบ บัว ไปเถอะลูก จนกว่าวัดนี่สิโดนทิ้งไปในดิน เอาไว้ใต้เง่าโพนี่บ่ให้ไผมาปลุกมันอีก บัวลายพยักหน้าทั้งน้ำตา พยุงยายสีเดินออกจากวัดร้าง ทิ้งเสียงกระซิบสุดท้ายไว้เบื้องหลัง เสียงที่เหมือนคำเตือนและคำสาปพร้อมกัน วัดร้างสิหลับตอนไหน ขึ้นกับคนบ่ใช่ผี คืนวันนั้นมีเพียงแสงจันทร์ที่เห็นทั้งหมด และมันก็ส่องลงบนวัดร้างเงียบงัน ที่เหมือนกำลังหลับตา แต่คงไม่นิ่งสนิทอย่างที่มนุษย์หวัง